ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
มื้อนี้พาช่างเถอะ คือช่างจำเป็นช่างชัย มาซ่อมปั้มน้ำอัตโนมัติสวนครูหลอง มาเบิ่งว่าฝีมือจะซ่อมได้หรือเป็นช่างเถอะแบบใด มาเบิ่งเด้อ ซ่อมง่ายซ่อมยากส่ำใด มาเบิ่งกันจ้า
ลุกขึ้นนี่หัวแตก
กับสนองเวียน
กับสนองเวียน
เนี่ยมัน
หมุนเลยมัน ถอดแล้วมันน่ะ
ลองเสียบปลั๊กดู มันค่อยหมุนหน่อยละ พอ พอ เดี๋ยวไหม้
เสียงไฟเข้า
เอ้า นั่น
เออ
เห็นบ่
เป็นไง
เอาใส่น้ำมันบ่ สิเอาน้ำมันใส่มาใส่ โอ้ย นี่น้ำมันเครื่องมีอยู่เด้
บ่ต้องใส่ เพราะว่ามันถูกน้ำ เอ้า
แต่ว่าทำงาน บาดนี้เฮารอน้ำมันก็สิได้เห็นบ่บัดนี้
ได้ละ
ลองก่อน
แปลว่าหมุนแล้วนั่นน่ะ
หมุนแล้ว
แต่ว่าเฮาสิรอน้ำบ่บัดนี้ อย่าฟ้าว อย่าว่าขันเขาแหม รอน้ำ
บ่ขันเข้ามันสิ น้ำก็หัวเท่านั้น
เราเรียนอยู่ไสเนี่ย คือเก่งเดียว
อ๋อ น้ำหัวออกนี่หว่า
ช่างเถอะ
น้ำมันเข้ามองเนี่ย มันปั่นอยู่มองเนี่ย
โอเค
เป็นตำรวจเป็นช่าง
โอ้ย เสียเหล้าหลายได้เนี่ย
เอานี่เลย เหล้ามันยังเขาก็เครื่อง
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดไปซื้อก็ได้
เฮ็ดแล้วก็เมือเลย
หาไผว่าวะ
เนี่ยก็ได้
ภาษาเฮ็ดส่ำนี้ค่ะ ภาษาเฮ็ดส่ำนี้ก็สิอยากกินเหล้ากินยา
กินเลี้ยงไหม
เจ้าซื้อหวยถือว่ามันสามตัวล่างสามตัวบน
เออ สามตัวล่างสามตัวบนถือเบิด เอาซ้ำหมุนนี่ก็แปลว่าน้ำสิดูดแล้วมัน
ได้ เออ
สุดยอด
เพิ่นว่าจังซี่
ถ้าเจ้าไปหาทาง ถ้าบ่แม่นผม
อันเจ้าไปนำข่อย ข่อยจังสิบ่ได้กินเหล้า ข่อยก็บ่ได้อยากเหล้าดอกเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เออ
เอากุญแจ เอากุญแจวางข้างล่างนั่นมา
อัน กินแก้วเดียวเนาะ กินแก้วเดียวแล้วให้เมือ เรามื้อหน้าความเมื่อใดค่อยไปกินอยู่สวนเจ้า ข้อยสิไปเลี้ยงเจ้าอยู่สวน
นั่นน่ะลอง
ให้เจ้ากินอยู่สวน
แต่แม่พื้นละตัวเด้ แต่ให้กับละตัวเฮ็ดอันนั้น
เลี้ยงเจ้ากินแต่สร้าง
อันช่างนี่ภาษาส่ำนี้มัน
เออ สร้าง
เอิ้น
ตัวเถอะ
ตัว วิชาเขาเนาะ
วิชาโอ้ย มันรุ่นยากนะ
ผมจะเอาน้ำมาแง่เลยได้บ่บัดนี้
ได้ แล้วน้ำมาเลย ใส่บัวมา
สาย บ่ ผมสิเอาสาย
บ่แม่นว่าแผนกับมาถ่ายคลิป
มาส่งของพร้อม มาส่งของอยู่
ครับ ว่าเล่นซื่อๆ ดอก
อยู่หลังลาดมงคล
ส่งของ ของมันก็สุดแล้วบัดนี้ มันก็สิบ่ได้
ก๊อกน้ำแถวนี้บ่มีบ่
มี ก็ย้ายได้
ย้ายมาเลย
เขาว่าช่างนี่คือวิชามาร พวกที่เป็นช่างในนิดเดียวเขาเอิ้นเอาหลายแล้ว
ยังไงยายเกียรติเอ้ยเราเก่งเงินมันได้ปะ
แล้วก็ถือต้มคือกัน เอาเครื่องเสียงไปซ่อม
โอ้
เขาเอิ้นเอาเรา1,000เอามาใช้บ่ดี เอาไปซ่อมอีก ถือเขา
เดี๋ยวในเนื้อฝ่ายังมีฝ่าเนาะ
เราก็ถือเขาต้มคือกัน เราเฮ็ดอันไหนเราเฮ็ดบ่เป็น
ให้ลูกเป็นก็
บ่แม่นชื่อ
ให้เขาเอาตังค์ไป
บ่แม่นเราสื่อความรู้เนาะเอากลับมาเนาะแม่นบ่ นั่นมัน
ไว้ก่อนจะถึงสร้างผมลื้อแล้ว
ครับ
เครื่องเสียงอ่ะ
โอ้ความรู้อยู่ซื่อเป็นสันดังเบิ่งใน
ผมลื้อแล้วมันไหม้มองใด <laughs> หูจักมองมาแล้ว
เข้าผมก็จะต่อตรงนี้นะวันหลังผมก็ต่อเอาไม่
เอาใส่ลงไป
ยากหรอก อันนี้ผมจะแง่ไว้เจ้าจับไปได้
คุณมันมีความสามารถเรา
ผมจะไปเปิดได้
สามารถมันธรรมดา
เดี๋ยวผมจะต่อเองหน่อยผมถ่ายรูปวันผมแล้ว
เราสามารถไปได้ก็รุ่น
หมดแล้ว
มัน
เสียบป่ะ
ถอดไว้นาน
ถอดทีมไม่เป็นปีแล้ว เต็มแล้วบ่บ้านนี้ผม
ระวังไม่ได้สอดเด้อ
เสียบได้บ่นี่ เสียบไฟได้บ่
เดี๋ยว
เราไปดูทางเราจะถึงน้ำยังมาเต็มท่อ
มาต้องบดเต็มทอน
เราเป็น
เต็มไหมยังเนี่ย
จังแล้ว
แล้วผู้ช่างเขาไม่รู้จัก
มันไหนเต็มนะเพราะว่า
มันท่อต่างเลย
มันลงไปนิดเดียว
ต้องอุดก่อนบอกไฟ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ๋อ แล้วเขาเปิดตัวพีได้บ่ ตัวบ่เกี่ยวกับสปริงบ่นั่นคางขยับมาน่ะ
ไหนเนี่ย
เออ
บ่ต้องอันนี้มันหูรอน้ำอยู่แล้ว
นี่
อ่ะ จวก
นู่น ท่อน้ำ
บ่แม่น
โมเมน
ไหน บ่เห็นจ้วง
เอามันคือบ่มูลนะมันคือบ่ดูด
อันนี้คือได้ทำงานแล้ว
บ่ดู
ขึ้นไม่อยู่ขึ้นท่อ
บ่ได้
บาลีมันเป็นไปได้บ่ว่ากับไอ้กับหัวกะโหลกทั้งคุณ
ช่างเถอะ
หัวกะโหลกเสียน่ะ มีเกี่ยวไว้กับหัวกะโหลก
เดี๋ยว เราลองปั๊มดู
ลองเสียบใช่ไหม เดี๋ยวจะได้ดูน้ำวน
ระวังไฟ
เดี๋ยวมันรอกัน
ไฟสอดคนนะ
ทอดชนะ เอาหยุดก่อนเดี๋ยวรอน้ำก่อนเพราะว่าน้ำมันบ่ถึงนี่ น้ำบ่ถึงตัวนี้ไอ้อะ
เดี๋ยวว่ามันยังไม่มา
ใช่
ไล่ล่มลงมาให้ปล่อยมันไล่ออก
มันเครื่องสอดเด้อ
เนี่ยลมมันอยู่ข้างในวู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  เอ๊ะหัวกะโหลกมันจมน้ำให้ได้
จมแล้ว
ให้ได้รอน้ำอ่ะ ต้องให้น้ำมันเต็ม ตั้งแต่นี้ลงไปถึงน้ำหมดเลย
เอาไล่เอาหยุดซะก่อนละเอาไล่ จะพุ่งจุดนี่แม่นนะ
ยังบ่จุด
แต่นี่น้ำจากนี่อยู่ น้ำจากคอเฮาอยู่ มันก็เต็มถังของมันอยู่ได้นั่น มันบ่ดัน
บ่ดัน
มันบ่ดัน บ่ หรือว่าบ่ทำงานแห้งดัน
จานเราลองปิดก่อนดู เดี๋ยวให้น้ำผมจะไล่น้ำลงไปครับ
นี่บ่ ปิดบ่อยไหลออก
ได้
เจ้าถอดออกวะเนี่ย
เอ๊ะ มันต้องปิดตัวนี้ไว้นะ
มันถึงมีแรงดัน
เดี๋ยวน้ำมันก็ลงไปหมด
มันถึงจะเต็ม มันถึงจะเต็ม
เดี๋ยวน้ำมันก็ออกที่ต่ำ
จ้า
เอ๊ะมีท่อแบบนี้อีกบ่
เพื่อปิด
เอาให้มันอยู่สูงกว่านี้ สัก แค่นี้ก็ได้
ถ้าเราประกอบท่อตัวนั้นใส่กันเลย มันพอดีกันไหม
มันถ้าอยู่ต่ำมันก็บ่ได้แล้ว ท่อมัน นั่น
โอเควะเนี่ย
ถ้าระดับน้ำมันสูงกว่า ปั๊มอ่ะ ได้
เพราะผมก็มาต่อตรงนี้ผมก็ใช้ข้อต่อ
แต่ต้องรอ
รอเหมือนเดิม
ใหม่
เข้าใจแต่ก็ปิดตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ทำ พอให้มอเตอร์หมุน
แม่น
แล้วก็ ให้น้ำมันเต็ม
ใช่
แล้วค่อยปล่อยเพราะว่าทางโน้นมันมีก๊อกปิด
ถ้าน้ำมันเต็ม รอตัวนี้บ่ได้มันต้องรอผ่าน ปั๊มตัวนี้
โอเค
มันต้องเปิดตัวนี้นะถ้าอันนั้น
ครับ โอเค แล้ว ตอนนี้เรา น้ำมันก็อยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้ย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  สิได้ โอ้ยเจ็บบ่
บ่
สรุปแล้วภารกิจ
สายไฟได้เนี่ยยัง
บ่
ซ่อมปั้มน้ำอัตโนมัติมื้อนี้
เพราะว่า
เขาเรียกว่าคลิปเก็บตกนะ
สำเร็จ ด้วยฝีมือของช่างเถอะช่างจำเป็นอีหลีอีหลอกระดอกระเดีย
คือบ่ถ่ายคลิป
หลังรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ